สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ ตื่นแต่เช้าเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ ตั้งอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ใช้เวลาจากกรุงเทพนะคะ ตอนวันนี้จะออกจากตรงบริเวณลาดพร้าวนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงหกนาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์ไปแล้วก็ ลงทางด่วนนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะใช้เวลานานหลังจากนั้นนะคะ โดยที่พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เด่นโดยที่เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เกร็ดการไหว้นะคะ เพื่อให้รับบุญและสิริมงคลอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนตัวฟ้าเองอ่ะ ฟ้าจะเป็นคนที่จะซื้อดอกไม้จากตลาดไปเองนะคะ ไม่ใช้ดอกไม้เวียน เพราะว่า กลัวชาติหน้าไม่สวย <laughs> แล้วก็เอ่ออยากจะเลือกให้ท่านเองด้วยค่ะ ว่าแบบเออเราชอบดอกนี้เราอยากจะถวายดอกนี้ให้ท่านนะ เออเราก็ไปเลือกที่ตลาด ส่วนมากจะเลือกซื้อเป็นพวงมาลัยอะค่ะ ถ้าเกิดไปตามตลาดอะพวงมาลัยสวยๆเดี๋ยวนี้มีเยอะมาก ก็ไปลองเลือกตามตลาดกันดูนะคะ แล้วแต่ชอบเลย บ้านใครใกล้ตลาดไหนก็ไปตลาดนั้นค่ะ ไม่ยุ่งยาก อย่างวันนี้ฟ้าออกแต่เช้าใช่ปะฟ้าก็ไปซื้อดอกไม้กันตั้งแต่เมื่อวานเพื่อที่วันเนี้ยจะไปไหว้นะคะ สำหรับใครที่จะไปบนนะคะ ไปถึงให้ถามหาวิหารที่ไปบนก่อนนะคะ เพราะว่าวิหารที่บนกับแก้บนอยู่คนละวิหารกันนะคะ เอ่อวิหาร องค์จริงนะคะ จะเป็นวิหารที่ไปบนนะคะ วิหารองค์จำลองจะมีไว้เพื่อแก้บนนะคะ ก็ไปถึงก็ไปวางดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วก็อธิษฐานบอกท่านว่าขอพรในเรื่องอะไร ถ้าเกิดสำเร็จแล้วจะนำอะไรมาถวายเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้แล้วก็พอขอเสร็จแล้วอ่ะก็อย่าลืมปฏิบัติถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ จะได้สำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไปถึงแล้วหิวเนี่ย เออฟ้าไปลอง search ดูละ มันมีร้านอาหารชื่อร้านเรือนริมแพนะคะ เดินออกจากวัดนะคะ อยู่ริมน้ำค่ะ ก็จะมีพวกกุ้งแม่น้ำ แล้วก็ปลาทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะบรรยากาศดีใช้ได้เลย แต่วันนี้ไม่มีเวลาก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ไปทานอาหารกันนะคะ เพราะเดี๋ยวมีธุระตอนบ่ายต่อ ก็คงจะต้องรีบๆ แล้วก็กลับบ้านมาเพื่อทำธุระต่อเลย
A few moments later.
ถึงแล้วนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรวรารามวรวิหารค่ะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ สวยดีนะ นี่นะคะเข้าไปด้านนี้ค่ะ เป็นตรงที่เราไว้ก็มาเจิมรถได้เลยนะคะ ถวายสังฆทานก่อน วัดนี้ก็จะเด่นในเรื่องการงานนะคะทำมาค้าขายปลดหนี้นะคะ วันนี้ฟ้ากับพี่กิจก็เลยมา ไหว้เสริมบารมีกันนะคะ ช่วงโควิดการงานต้องต้องต้องแบบว่ายกให้อันดับหนึ่งเลย วันนี้ก็เลยพากันมาที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีที่ให้สักการะด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะด้านในกัน ก็จะมีการถวายดอกไม้นะคะสำหรับใครที่อยากให้ได้ผลก็บนก็ได้ค่ะ ที่นี่บนเป็นไข่ต้มนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านชอบทานไข่ต้มนะคะ แล้วก็วันนี้ฟ้าเตรียมดอกไม้มาถวายกันเองนะคะ เพราะว่าจะได้แสดงถึงความตั้งใจนะคะ เวลาบนก็คือบนที่ในโบสถ์นะคะ แต่พอเวลาแก้เนี่ยจะต้องไปแก้ที่อีกวิหารหนึ่ง เวลาแก้คือวิหารด้านหลังด้านนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเดินไปถ่ายให้ดูนะคะ
A few moments later.
นี่นะคะสำหรับใครที่บนไว้แล้วก็สิ่งที่บนสำเร็จผลแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปสองเที่ยวเพื่อเข้าไปวิหารเพื่อไปทำการแก้บนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวฟ้าพาไปดูว่า ข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะ ตอนแก้บนเราก็จะมาแก้บนกันที่นี่นะคะ ก็จะเห็นทุกคนเอาไข่ต้มมาแก้บนกันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านใน นี่ข้างในเป็นแบบนี้สวยมาก รอบๆก็จะมีพระพุทธรูป นี่นะระหว่างทางก็จะมีร้านไข่ต้มแบบอยู่เรียงรายเลย ใครที่อยากจะมาบนนะคะ ก็ตอนบนแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย เราค่อยมาซื้อไข่ที่นี่ก็ได้หรือใครแบบว่า happy ในการต้มเองก็ต้มเองก็ได้ แต่ต้มเป็นสิบสิบถาดฟ้าว่าซื้อเอาน่าจะง่ายกว่าค่ะ มีทั้งแบบเป็นตะกร้าเป็นถาด เมื่อกี้แอบเห็นป้ายสองร้อยสามสิบบาทเงี้ยค่ะ ก็ลองดูเนาะ นี่นะแล้วฟ้าก็บูชาน้ำมนต์มาด้วย พอดีเห็นอยู่หน้าวิหารตอนเราไป ตอนเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา แต่ส่วนตัวฟ้าชอบบูชามา อ่ะเพื่อความเฮงๆลองดูเนาะเสริมบารมีกันวันละนิดค่ะ
A few moments later.
กลับมาถึงบ้านแล้วเหนื่อยมาก <laughs> ค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาสรุปรวบยอดให้ฟังว่า เอ่อยังไงบ้างสรุปวันนี้ไปแล้วนะคะเอ่อข้างในนะคะก็มีมาตรการโควิดนะคะ ไปก็มีการวัดอุณหภูมิเช็คอินแล้วก็ มีสเปรย์แอลกอฮอล์ไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์ที่มันเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าที่ที่ฟ้าว่าควรพกไปก็ยังเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะ เพราะเขาต้องให้ถอดรองเท้า แล้วก็ใช้ป้ายวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปะที่รองเท้าเรา แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ ภายในโบสถ์นะคะ ไม่มีให้วางธูปวางเทียนนะคะ ให้วางได้แค่ดอกไม้เท่านั้น แล้วก็งดการนั่งสมาธิค่ะ เพื่อเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดเนี่ยแหละค่ะ ฟ้าก็ไปสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเพิ่มบารมีรู้สึกดีมากเลย ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูกันนะคะอ้อแล้วก็หน้าโบสถ์อ่ะเขามีให้สักการะน้ำมนต์ด้วย เป็นขวดเล็กๆ เออ ที่ฟ้าถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ใครที่ชอบสะสมนะอย่างฟ้า ฟ้าชอบเก็บน้ำมนต์ไว้ในบ้านไม่รู้เป็นไรเหมือนกันแบบเบื่อๆก็เอามาสาดตัวเอง <laughs> ไม่ใช่สงกรานต์จ้า มันเป็นสิริมงคล แล้วก็แบบอาบอาบเพื่อความเฮงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อเราไปเดินติดลมเพลมพัดมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาบชำระล้างให้ของไม่ดีออกไป เพราะว่า เออพระทักไงว่าเป็นคนติดอะไรแบบนั้นง่าย ก็จะแบบหมั่นอาบอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวตัวฟ้าเองอันนี้ส่วนตัวเป็นความเชื่อนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ และเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องฟ้าด้วย และเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ